สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะก็พาคนสวยนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ เดิน เล่นนะคะ ไปที่นะคะ บริเวณวัดป่าเจียงนะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ อากาศสดชื่นนะคะ ตอนนี้คุณตาก็นะคะขึ้น ขี่คนสวยแล้วนะคะ จะไปรอน้องแอนที่บริเวณ ที่กลุ่มน้องแอนเลยนะคะ นี่นะคะทางเข้านะคะวัดป่าเจียง เป็นอะไรน้องขวัญ น้องขวัญรู้แล้วนะคะ ว่าน้องแอนมานะคะ ก็เลยส่งเสียงเรียกนะคะ น้องแอน น้องขวัญอยู่นี่ ทำไมรีบจังทำไมรีบจัง ทำไมรีบจังเลยคะคนสวย รีบจังเลย โอ้ ดูนะคะดูน้องขวัญนะคะส่งเสียงเรียกนะคะ น้องขวัญ ส่งเสียงเรียกพี่แอนนะคะ พี่แอนเป็นยังไงบ้าง นอนหลับฝันดีไหม อุ้ยดูนะคะ <laughs> ดูน้องขวัญนะคะ โอ้ย ออกเสียงด้วย น้องแอนก็ถึงแล้วนะคะ วันนี้อยู่นี่ก่อนเด้อคนสวย นี่มาถูต้นไม้อยู่ที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวอีก สักพักนะคะ ก็ไป งานนะคะ ไปงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ ของน้องพร้อมทรัพย์นะคะ ไปงานบุญนะคะ
เฮ้ยเห็นไหม
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ คนสวยก็ไป
ได้ไหม
กินเลี้ยงนะคะ กินเลี้ยงโต๊ะจีนช้างนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ น้องแอนรถถัง น้องช้างตกงานมาจากพัทยาค่ะ ไหนดูหน้าตาคนตกงานหน่อย โอ้ดูน้องขวัญ <laughs> น้องขวัญเป็นอะไร นะคะก็คลิปนี้นะก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ประมาณ8 ถึง 9 โมงนะคะ ก็ไปขึ้นบ้านใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ